ทีไม่ลงมานอนด้วย
อืมมีแม่งไม่ร่นมานอนกับไอ้ซอสอ่ะ
มีหัวนะหัวโผล่
เออนอนนอน เปิดพัดลมเอาร้อน
เรากลัวมันจะหมุนเข้าไปใต้กระเบื้องอะ
เรียกกินมาเรียกกินมา
แต่หมามันเห่ามาสองคืนแล้วแหละตอนดึกๆอ่ะ
หัวมันไม่ได้วะ
นี่ตอนแรกห่วงนี่ไงนี่ไงอยู่ทางนี้ไง
นี่อยู่บนดูนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมานี่
เออไปทิว
เนี่ยมันดุเห็นไหม จับสูงไม่ได้หรอกเล็ก มันดุ โอ้น่ะ มันดุเฮ้ยเฮ้ย
หลานหลานกับหลานลงมา
ร้อยเสร็จเรียบร้อย
งูแล้วเดินมาทำไมอะลูก
อวสาน
เห็นไหมแม่
ทิวเรียกทิว